สวัสดีครับ ผมนายธีธัช ประเสริฐสังข์ ในวิดีโอนี้จะเป็นการนำเสนอ การฝึกงานรายงานการฝึกงาน และก็โครงการที่สนใจนะครับ ที่ได้ไปฝึกงานที่ บริษัทน้อมบุญจำกัด อยู่ประจำไซต์งานโครงการเรนิโอ เลี่ยงเมืองศรีจันทร์ที่ขอนแก่นครับ ประวัติความเป็นมาของบริษัท บริษัทน้อมบุญจำกัดจะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ การ ก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรร การซื้อขายหมู่บ้านนี่นะครับตัวซื้อขายบ้านครับ ปัจจุบันก็จะมีโครงการก่อสร้างและ กำลังดำเนินการเปิดโครงการใหม่อยู่หลายแห่ง เช่น โครงการเรนิโอพรามแพรกษา เรนิโอเอราวัณ แล้วก็โครงการเรนิโอเลี่ยงเมืองศรีจันทร์ ที่ขอนแก่นครับ ที่ผมไปฝึกงานอยู่ ในไซต์งาน เรนิโอขอนแก่นเนี่ยครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 4 ฝ่ายใหญ่ๆครับ ก็จะมี ฝ่ายบริหาร ฝ่ายก่อสร้าง ฝ่ายขาย แล้วก็ฝ่ายการตลาด ลักษณะหน้างานที่ผมไปฝึกงานอยู่ก็จะเป็นพวก งานก่อสร้างครับ ผมก็จะไปอยู่ของฝ่ายก่อสร้าง ก็จะมีงานพวกตรวจงวดงาน ตรวจ งานลูกค้า การรับเบิกหรือจ่ายอุปกรณ์ ในงานก่อสร้างครับ ก็จะอยู่ในหัวข้อถัดไปที่กำลังจะพูดถึงครับ ลักษณะงานที่ได้รับมอบหมายครับ ก็จะ ในแต่ละวันก็จะต้องทำการ จัดทำรายงานประจำวันครับ แล้วก็ควบคุมงานก่อสร้างในโครงการ แล้วก็การตรวจเช็คงวดงานครับ ตรวจการเสริมเหล็กคาน ตรวจการเข้าแบบ ตรวจ ระยะใต้ท้องคานว่าถูกต้องตามแบบไหมแล้วครับ แล้วก็หาค่าพิกัดเสาเข็มก็จะ เราจะทำการเปิดหมุดตั้งกล้องแล้วก็ ยิงพิกัดของเสา กำแพงบ้านครับ เสารั้วบ้าน แล้วก็การตรวจรับลูกค้า การตรวจรายการนี่ก็จะเป็นการตรวจว่าลูกค้า จะเข้าแล้วมีรายการอะไรที่ต้อง ซ่อมต้องแก้ไหมครับ อย่างเช่น ก๊อกน้ำมี น้ำรั่วไหม แล้วก็ ระบบไฟรั่วไหม ผนังมีสีด่างไหมประมาณนี้ครับ ต่อมาก็การรับหรือการจ่ายอุปกรณ์งานก่อสร้างในโครงการ ก็จะมีพวก กระเบื้องครับ กระเบื้องแล้วก็ เครื่องสุขภัณฑ์ แล้วก็ วงกบประตูหน้าต่างครับ พวกนี้ก็จะเป็นส่วนที่บริษัท ส่วนที่โครงการจัดหามาครับ ประสบการณ์ที่ได้รับจากการฝึกงานครับ 1 ก็คือ ได้รู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่าง การปฏิบัติงานและวิธีการแก้ปัญหา 2 ได้ปฏิบัติงานจริง จากสถานประกอบการ 3 ได้รู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่น ทั้งวิศวกรตรวจสอบผู้รับเหมา ทีมช่างรวมถึง พนักงานฝ่ายต่างๆของโครงการด้วยครับ 4 ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคการทำงานให้ได้ รวดเร็วจากวิศวกร จากผู้รับเหมา และจากช่างในโครงการ หัวข้อต่อไปจะเป็นโครงการที่สนใจครับ เรื่องโครงหลังคาสำเร็จรูป สมาร์ททัชครับ ดังเช่นในรูปนี้เลยครับ โครงหลังคาสำเร็จรูป ความสำคัญของโครงการ โครงหลังคาเป็นส่วนที่มีความสำคัญ ของการก่อสร้าง หลังคาอย่างมากสำหรับอาคารบ้านเรือนต่างๆ เพราะโครงหลังคาเป็นส่วนสูงสุดของอาคาร ที่ต้อง รับลมป้องกันลมป้องกันแดดฝน ไม่ให้เข้ามาสู่ภายในตัวอาคาร โดยในอดีตนั้นโครงหลังคาจะประกอบด้วยโครงหลังคาไม้ แล้วก็โครงหลังคาเหล็กครับ แต่ปัจจุบันนี้มีโครงหลังคา ชนิดสำเร็จรูปขึ้นมาใหม่แล้ว ที่ทำให้ลดเวลาในการทำงานได้มากกว่า แล้วก็ยังทนทานมากกว่าด้วย เหตุผลที่โครงการมีความน่าสนใจนะครับ โครงหลังคาสำเร็จรูปผลิตมาจากเหล็กกำลังดึงสูง ซึ่งมีค่า yield strength มากกว่า 5,500 kc ซึ่งสูงมากกว่าเหล็กรูปพรรณถึงเท่าตัว เพราะฉะนั้นในการรับน้ำหนักของกระเบื้องหลังคาที่เท่าเดิม จึงทำให้ สามารถลดขนาดหน้าตัดของโครงสร้างหลังคาลงได้ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการลดน้ำหนักของโครงสร้างโดยรวมของอาคารด้วย แล้วก็ เคลือบ โลหะป้องกันสนิมหรือ galvanized steel มาจากโรงงานด้วยครับ ไม่เป็นสนิมด้วย ติดตั้งด้วยระบบสกรูเคลือบโลหะป้องกันสนิม ไม่อาศัยการเชื่อม อันเป็นสาเหตุของการเกิดสนิม แล้วก็มีน้ำหนักเบาครับ ทำงานได้ง่าย ก็คือใช้คนไม่เยอะครับ แล้วก็ ทำงานได้ไวมาก การมีส่วนร่วมของนักศึกษากับโครงการครับ ก็จะ ในการส่วนร่วมนี้ก็จะมีการศึกษาโครงหลังคาจากวิศวกรและผู้ควบคุมงานครับ 2 ก็จะ ศึกษาขั้นตอนและควบคุมการติดตั้ง และส่วนประกอบของโครงหลังคาจากหน้างานครับ 3 ก็เช็คโครงหลังคาตามแบบ ขั้นตอนการปฏิบัติงานครับ ก็จะ แบ่งได้เป็นขั้นตอนที่ 1 เราก็ต้อง ศึกษาแปลนโครงสร้างหลังคาก่อนว่า มีอัดเสวางอยู่ในแนวไหนขนาดเท่าไหร่ครับ แล้วก็ระยะ ห่างอย่างนี้ ว่า แปลนศึกษาว่าแปลนโครงหลังคาเป็นยังไง อันที่ 2 เราก็จะทำแผ่นเพจบนหัวเสาครับ โดย การ วัดตลับเมตรจากเส้นออฟเมตรขึ้นไป 3 เมตร เป็นแผ่นหัวเสา แล้วก็ จับระดับน้ำติดตั้งแผ่นหัวเสาครับ จากนั้นก็เอาอัดเสมาติดตั้งบนแผ่นเพจอีกทีหนึ่งแล้วก็เชื่อม พอทำการเชื่อมเสร็จแล้วครับ ต่อมาขั้นตอนที่ 3 เราก็จะมาทำการ ประกอบโครง Smart Truss ครับ ก็คือประกอบด้วยการยึดด้วยสกรูครับ ประกอบอยู่ข้างล่าง ประกอบอยู่หน้างานเลย พอประกอบเสร็จก็จะเป็นขั้นตอนที่ 4 ครับ ก็จะทำการ ยกขึ้นไปติดตั้งข้างบนครับ โดยการใช้คนประมาณ 3-4 คน แล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะอยู่ข้างบนในการ ยิงสกรูยึดติดโครง ขั้นตอนที่ 5 ก็จะดำเนินการวางแปให้ได้ระยะตามแบบ แล้วก็ใช้น็อตสกรูยิงติดให้แน่น แล้วก็ต่อมาก็จะเริ่มทำการมุงหลังคาได้เลยครับ ผลของการปฏิบัติงานนะครับ 1. โครงหลังคามีขนาดต่างกันขึ้นอยู่กับไทป์ของบ้าน 2. จะมีโฟร์แมน 2 คนและ คนงานเฉพาะของโครงหลังคาประมาณ 3-4 คน 3. จากการที่ได้ทำบันทึกระยะเวลาของการติดตั้งโครงหลังคาแบบ Smart Truss เฉลี่ยแล้วประมาณ 2-3 วันก็แล้วเสร็จครับ อันนี้คือจะรวมระยะเวลาปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นด้วย 2-3 วันก็จะมีประกอบด้วยวันแรกก็จะทำแผ่นเพจแล้วก็เชื่อมติดอาเซไว้ครับ วันที่ 2 ก็จะทำการ ประกอบอยู่ข้างล่างครับ ประกอบโครงทัดอยู่ข้างล่าง แล้วก็วันที่ 3 ก็จะยกขึ้นไปติดตั้งครับ ก็คือทำการติดตั้งวันหนึ่งนี้จะทำได้ประมาณ 3-4 หลังเลยครับ ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการนะครับ ก็จะมี ในเรื่องของความสามารถในการอ่านแบบวิศวกรรมยังขาดความชำนาญ จึงต้องศึกษาทำความเข้าใจความหมายและสัญลักษณ์ที่แสดงในแบบให้ดีๆก่อนครับ สรุปสิ่งที่ได้รับหรือองค์ความรู้ที่ได้รับจากโครงการที่สนใจ สรุปผล จากผลการดำเนินการฝึกงานที่โครงการเรนิโอขอนแก่นของบริษัทน้อมบุญจำกัด ได้จัดทำหัวข้อโครงงานที่สนใจเรื่องการติดตั้งโครงหลังคาสำเร็จรูปสมาร์ททัช โดยใช้อลูซิงค์ในการทำโครงสร้าง ซึ่งมีน้ำหนักเบาและใช้เวลาการติดตั้งค่อนข้างรวดเร็ว และการติดตั้งโครงหลังคาแต่ละหลังก็จะมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับไทป์ของบ้าน ซึ่งการติดตั้งโครงหลังคา 1 วันสามารถติดตั้งได้ 2-3 หลัง โดยมีคนงานกันในการติดตั้ง 4-5 คน องค์ความรู้ที่ได้รับ 1. การวางแผนงานก่อนการทำงาน ถึงจะมีการวางแผนที่ดี แต่ในการทำงานจริง สิ่งที่ไม่คาดคิด อุปสรรคต่างๆ เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ทั้งปัญหาที่เคยพบเจอและไม่พบเจอ รวมไปถึงสภาพอากาศในแต่ละวันด้วย 2. เข้าใจในขั้นตอนการติดตั้งโครงหลังคาสำเร็จรูปสมาร์ททัช 3. ได้ปฏิบัติงานจริงจากสถานประกอบการ 4. ได้รู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่น ทั้งวิศวกร ตรวจสอบ ผู้รับเหมา ทีมช่าง รวมถึงพนักงานฝ่ายต่างๆของโครงการด้วย 5. ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคการทำงานให้ได้รวดเร็วจากวิศวกร ผู้รับเหมา และก็ช่างในโครงการ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ